สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการ The Time Travelist ช่องที่จะพาคุณวาร์ปข้ามมิติเวลาไปเจาะลึกเรื่องราวอันน่าทึ่งของเมืองต่างๆในอดีตที่ตั้งอยู่ทั่วประเทศไทยและทั่วโลก กับซีรีส์ใหม่ของเรา ครั้งหนึ่งคือเมือง Once Upon a Town วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับเมืองโบราณที่หลายคนอาจจะยังไม่เคยได้ยินชื่อ แต่บอกเลยค่ะว่า story ของเขานั้นไม่ธรรมดาแน่นอนค่ะ
ใช่แล้วค่ะ อี พี นี้เราจะย้อนไปไกลกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ปี เพื่อค้นพบเมืองสำคัญที่ซ่อนอยู่ในประวัติศาสตร์ไทย เมืองที่ครั้งหนึ่งเคยรุ่งเรืองจนถูกขนานนามว่าปารีสแห่งฟูนัน นั่นก็คือ Srimahosot ค่ะ ลองหลับตานึกภาพดูนะคะ ในยุคที่อาณาจักรฟูนันกำลังรุ่งเรืองแบบสุดๆ บนคาบสมุทรอินโดจีน เราก็จะเห็นเมืองศรีมโหสถแห่งนี้ล่ะค่ะ คือหนึ่งในศูนย์กลางแห่งความเจริญแบบสุดๆด้วยเช่นกัน ไม่ว่าจะด้านการค้า ศาสนา ศิลปะ หรือวัฒนธรรมอันหลากหลาย จนบางคนถึงกับเรียกเมืองนี้ว่าปารีสแห่งอาณาจักรฟูนันกันเลยทีเดียวค่ะ เมืองศรีมโหสถตั้งอยู่บริเวณลุ่มแม่น้ำบางปะกง ในอำเภอศรีมโหสถ จังหวัดปราจีนบุรีในปัจจุบัน เชื่อกันว่าชื่อเมืองนี้มีที่มาจากเรื่องมโหสถชาดก หนึ่งในทศชาติของพระโพธิสัตว์ก่อนตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า มีความรุ่งเรืองต่อเนื่องเรื่อยมาตั้งแต่ก่อนพุทธศตวรรษที่ สิบเอ็ด จนถึงราวพุทธศตวรรษที่ สิบแปด จะเห็นได้จากโบราณวัตถุ โบราณสถานที่มีอยู่ทั่วไปทั้งในตัวเมืองแล้วก็บริเวณโดยรอบ ก็จะเป็นประจักษ์พยานแสดงให้เห็นได้ว่าเมืองศรีมโหสถแห่งนี้นะคะ เป็นเมืองท่าสำคัญทางการค้าและวัฒนธรรม ที่เชื่อมโยงโลกตะวันตกกับโลกตะวันออกได้อย่างแท้จริงค่ะ
แล้วอะไรที่ทำให้เมืองศรีมโหสถนั้นเจิดจรัสขนาดนั้นล่ะคะ
เชื่อว่าปัจจัยที่สำคัญก็คือทำเลทองค่ะ เมืองนี้อยู่บนเส้นทางการค้าระหว่างอ่าวไทยกับแผ่นดินใหญ่ เป็นจุดพักสินค้า แล้วก็เป็นจุดศูนย์กลางการค้าที่สำคัญ มีการพบเหรียญจีนยุคราชวงศ์ถัง เครื่องเคลือบ ภาชนะรูปแบบต่างๆ จากจีน เปอร์เซีย แล้วก็ยังมีจารึกโบราณที่แสดงถึงความสัมพันธ์กับศรีลังกา เรียกได้ว่าที่เนี่ยการค้าคึกคัก ชนิดที่ว่าแน่นเอียดทุกตรอกซอกซอยกันเลยทีเดียวค่ะ ในมุมมองทางโบราณคดี เมืองศรีมโหสถเป็นเมืองขนาดใหญ่ค่ะ มีกำแพงดินและก็คูเมืองล้อมรอบ แผนผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า กว้าง เจ็ดร้อย เมตร ยาว หนึ่งพันห้าร้อย เมตร มีเนื้อที่ภายในตัวเมืองมากกว่า เจ็ดร้อย ไร่ คูเมืองก็กว้างประมาณ สิบสี่ถึงยี่สิบ เมตร ขุดตัดทะลุชั้นศิลาแลงธรรมชาติลงไป มองเห็นร่องรอยชัดเจน ตรงบริเวณคูเมืองด้านทิศใต้ ในขณะที่ตอนกลางของเมืองก็มีการขุดคูน้ำเชื่อมระหว่างคูเมืองด้านทิศเหนือและทิศใต้ เรียกกันว่าคูลูกศรค่ะ จากร่องรอยที่ปรากฏเราพบว่าศรีมโหสถเป็นศูนย์กลางของพุทธศาสนานิกายเถรวาทที่สำคัญมากแห่งหนึ่งในยุคทวารวดีค่ะ สังเกตได้จากโบราณวัตถุชิ้นสำคัญที่ขุดพบ อย่างธรรมจักรศิลาที่มีลวดลายอ่อนช้อยงดงามมาก รวมถึงพระพุทธรูปปางต่างๆที่บ่งบอกถึงความศรัทธาอันแรงกล้าของผู้คน พระธรรมจักรไม่ได้เป็นเพียงสัญลักษณ์ทางศาสนาเท่านั้นนะคะ แต่ยังสะท้อนถึงแก่นแท้ของอารยธรรมทวารวดีที่หล่อหลอมพุทธศาสนาให้เข้ากับวิถีชีวิตของผู้คนอย่างแนบแน่นค่ะ และที่น่าสนใจก็คือรูปแบบศิลปะเหล่านี้มีลักษณะเฉพาะตัวนะคะ ที่เราเรียกว่าศิลปะทวารวดีแบบศรีมโหสถ ซึ่งมีความคล้ายคลึงและเชื่อมโยงกับศิลปะทวารวดีในเมืองอื่นๆ อย่างเช่นเมืองนครปฐมหรือว่าอู่ทอง อืม ซึ่งนั่นก็ยืนยันว่าศรีมโหสถไม่ได้เป็นเมืองที่โดดเดี่ยว แต่เป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายอารยธรรมขนาดใหญ่ที่แผ่ขยายไปทั่วสุวรรณภูมิค่ะ นอกจากนี้นะคะ เรายังพบกลุ่มโบราณสถานและโบราณวัตถุเนื่องในศาสนาฮินดู อย่างเช่น เทวรูปพระวิษณุ เทวรูปพระคเนศ ศิวลึง คชลักษมี นั่นก็หมายความว่าผู้คนในเมืองนี้มีเสรีภาพในการนับถือศาสนา และก็สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างกลมกลืนสุดๆ ไม่ต่างไปจากเมืองใหญ่ๆในยุคปัจจุบันเลยล่ะค่ะ ความน่าทึ่งของเมืองศรีมโหสถยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ หนึ่งในความมหัศจรรย์ของศรีมโหสถก็คือสระน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่สร้างขึ้นด้วยฝีมือมนุษย์เมื่อพันกว่าปีที่แล้วค่ะ สระแก้วขุดบนศิลาแลง รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสกว้าง สิบแปด เมตร ที่ขอบสระด้านในสลักเป็นรูปสัตว์ต่างๆ อย่างเช่น รูปช้าง รูปสิงห์ รูปมกร ถือเป็นสระน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ใช้ในการประกอบพิธีกรรมทางศาสนาหรือว่าอาจจะเป็นพิธีกรรมที่แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ เพราะช้าง สิงห์ มกร คชลักษมี และหม้อปุรณกุมภะ ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งมงคล และเป็นสัญลักษณ์ในสังคมเกษตรกรรมทั้งสิ้นค่ะ สระมรกต เป็นสระน้ำขนาดใหญ่ มีความกว้างประมาณ หนึ่งร้อยสิบห้า เมตร ยาว สองร้อยสิบสี่ เมตร ใช้เก็บน้ำเพื่ออุปโภคบริโภค สะท้อนความรู้ด้านวิศวกรรมอันล้ำสมัยของคนโบราณเลยทีเดียวค่ะ
ถ้าจะพูดถึงเมืองที่อยู่ในยุคเดียวกันกับเมืองศรีมโหสถที่เป็นดาวเด่นบริเวณแถบนี้แล้ว เห็นจะไม่มีใครยิ่งใหญ่เกินไปกว่าเมืองฉางอันของประเทศจีนได้เลยค่ะ เมืองฉางอันหรือ Xi an ในปัจจุบันเนี่ยนะคะ เป็นเมืองหลวงแห่งราชวงศ์ถัง ราวคริสตศักราชที่ หกร้อยสิบแปด ถึง เก้าร้อยเจ็ด ถือเป็นยุคทองของจีน และเป็นมหานครที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกยุคนั้นเลยค่ะ โดยมีพื้นที่กว่า แปดสิบ ตารางกิโลเมตร และประชากรเกือบ หนึ่ง ล้านคน ฉางอันในยุคราชวงศ์ถังเนี่ยจึงเป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่ง อำนาจ และความหลากหลายทางวัฒนธรรมค่ะ หรือพูดได้ว่าเมืองนี้คือศูนย์กลางของโลกยุคนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ศูนย์กลางทางการเมืองและเศรษฐกิจ ฉางอันเป็นศูนย์กลางการปกครองที่สำคัญที่สุดของจีน มีพระราชวังอันโออา ตลาดการค้าขนาดใหญ่ที่คึกคัก โดยเฉพาะตลาดตะวันตก ซึ่งเป็นแหล่งรวมสินค้าหายากจากทั่วทุกสารทิศเลยค่ะ เส้นทางสายไหม ฉางอันนะคะ เป็นจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดที่สำคัญของเส้นทางสายไหม ทำให้เป็นเมืองที่มีการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมและสินค้าจากทั้งตะวันตกและตะวันออกอย่างไม่เคยมีมาก่อนเลยค่ะ เพราะมีชาวต่างชาติจากกว่า เจ็ดสิบ ประเทศเข้ามาเจริญสัมพันธไมตรี และทำการค้ากับฉางอันเลยค่ะ ศูนย์กลางทางวัฒนธรรม ฉางอันเป็นแหล่งรวมของปราชญ์ กวี จิตรกร นักอักษรศิลป์ และศิลปินจากทั่วประเทศจีนและต่างชาติ พุทธศาสนาเนี่ยก็มีความเจริญรุ่งเรืองอย่างมาก มีการสร้างวัดและเจดีย์มากมายค่ะ ผังเมืองที่เป็นระเบียบ เมืองฉางอันเนี่ยได้รับการออกแบบผังเมืองคล้ายกระดานหมากรุกค่ะ โดยมีถนนหนทางกว้างขวางและเป็นระเบียบ ผังเมืองนี้นะคะได้กลายเป็นต้นแบบในการสร้างเมืองหลวงอื่นๆ เช่นเมืองปักกิ่งในสมัยถัดมาค่ะ เมืองนานาชาติ ด้วยการหลั่งไหลของชาวต่างชาติจากหลายเชื้อชาติและศาสนา ทำให้ฉางอันนะคะ เป็นเมือง ที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมอย่างแท้จริงค่ะ
How much for this?
แล้วก็ยังเป็นที่ตั้งของศาสนาอื่นๆ เช่นพุทธ คริสต์ และอิสลามด้วยค่ะ มาถึงตรงนี้เห็นด้วยแล้วล่ะค่ะว่า ในขณะที่เมืองฉางอันเป็นมหานครแห่งโลกตะวันออก ศรีมโหสถของเราในขณะนั้นเนี่ยก็เปล่งประกายไม่แพ้มหานครใดในโลก ทั้งในด้านศาสนา การค้า และการอยู่ร่วมกันของวัฒนธรรมต่างๆค่ะ เพราะหากเรามองไปรอบๆภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยกันเนี่ย จะเห็นว่าศิลปะของเมืองศรีมโหสถนั้น ไม่ได้เป็นแค่แบบทวารวดีแต่เพียงแบบเดียวเท่านั้นนะคะ แต่มีการแลกเปลี่ยนและรับอิทธิพลจากอาณาจักรข้างเคียง เช่นศิลปะฟูนันหรือเจนละ โดยเห็นได้จากลวดลายบางอย่างที่คล้ายคลึงกัน ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเมืองแห่งนี้นะคะ ไม่ใช่แค่รับอิทธิพล แต่ยังเป็นผู้ส่งผ่านและสร้างสรรค์วัฒนธรรมด้วยตนเองอีกด้วยค่ะ
แม้ว่าเมืองศรีมโหสถจะค่อยๆเสื่อมถอยไปตามกาลเวลานะคะ แต่เรื่องราวของเมืองนี้ก็ยังคงเป็นบทเรียนและแรงบันดาลใจให้เราย้อนกลับไปเรียนรู้จากอดีต เพื่อเข้าใจโลกปัจจุบันได้อย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้นค่ะ
และนี่คือเรื่องราวของเมืองศรีมโหสถ เมืองโบราณที่ครั้งหนึ่งเคยรุ่งโรจน์บนพื้นแผ่นดินไทย เปรียบเทียบกับเมืองโบราณในต่างประเทศที่อยู่ในยุคเดียวกัน หวังว่าทุกคนจะได้ทั้งความรู้และความประทับใจจากการเดินทางข้ามเวลาในครั้งนี้นะคะ ถ้าชอบเรื่องราวแนวนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ช่อง The Time Travelist ของเราไว้ได้เลย จะได้ไม่พลาด Trip ข้ามเวลาในครั้งถัดไปค่ะ และพบกันใหม่ใน อี พี หน้า ส่วนเราจะพาทุกคนไปเมืองไหนนั้น บอกได้คำเดียวเลยค่ะว่าห้ามพลาด The Time Travelist Time to Explore 探検の時間ですขอบคุณค่ะ
ตอนต่อไป The Time Travelist จะย้อนเส้นทางกลับไปที่จังหวัดปราจีนบุรีกันอีกครั้งนะคะ เพื่อแกะรอยเมืองสำคัญอีกแห่งที่เต็มไปด้วยเรื่องราวการค้าและขุมทอง นั่นก็คือเมืองกบินทร์บุรี ตำนานแห่งเส้นทางการค้าและขุมทองปราจีนค่ะ